สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ครับเราก็อยู่กันใน ช่องหมาคาเพทุกคนนะครับทุกคนก็เราเนี่ยนะก็จะมา แจกเอ้ยไม่ใช่สิสอนโหลดโหมดวันบล็อกนะทุกคนก็เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้ใต้คลิปด้วยเนาะ ก็
ทำอะไรอะ
เพียงว่าแจกแมพวันบล็อกเนาะ เข้ามาจะเจอหน้านี้ครับทุกคนให้กดเข้าไปคลิปแรกเลย
กินยัง
กินน้ำไปแล้ว ขออนุญาตเบาเสียงหน่อยนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์สปายฮานะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่ในเกมมาครับ PE นะฮะ ในแมปSkyblock One Block นะครับ
ตอนนี้ภาพยังไม่โหลดเนาะ
ก็เคยแจกแมปไปแล้วนะครับ ก็แต่ว่า เกิดปัญหา
แบบนี้คือผมเอามาเล่นแล้วนะทุกคนผมเอามาเล่นแล้ว
ฮะ ปัญหาก็คือ คนโหลดไม่ได้นะครับ บางคนก็โหลดไม่ได้ ซึ่งผมอันนั้นนะผมก็โหลดไม่ได้
มันจะมีคำว่าลิงก์แมปให้กดเข้าไปตรงคำว่าลิงก์แมป
เช่นกันนะฮะก็เลยมาทำใหม่ อันใหม่เลยนะฮะ
ทุกคนให้กดไปคำว่าลิงก์แมป
ทำคลิปใหม่ อันนี้ง่ายกว่าเดิมนะครับ อันนี้มาเล่นให้ดู ส่วนไม่รู้เหมือนกันว่าที่โหลดนี่จะเอาไว้ ต้นคลิปหรือว่าท้ายคลิปเดี๋ยวไปคิดอีกที
แล้วเครดิตผมจะให้อันเดียวกันกับที่ช่องที่เขาให้เลยนะทุกคน
ทำแบบนี้ฮะ ทุบไปเรื่อยๆจะเป็นบล็อกอย่างเงี้ยใช่ปะ
แบบไม่ยินด
คือชื่อขยัน
หัวควาย
โอ้ได้ไม้แล้วคลิปนี้ เนี่ย
จำได้ว่าเป็นคลิปนี้นะไม่น่าใช่คลิปผม
บล็อกตรงนี้ ไปรอบๆเลย ไม่ไหวได้แล้วแล้วแต่
เหี้ยอะไรเนี่ย
จะวางตรงนี้อย่างเงี้ย
ใส่หางอ่างเหนียว
ไม่สนหรอก
หลังจากที่เราเข้ามา
ว่าใส่หรือไม่ใส่
ในหน้านี้นะทุกคน รอนะ
หยุดว่าไอ้เหี้ย โอ้ยออกแมปไปเล่นแมปตัวเองดิ
อะไรสีเขียวนะ หัวเรา
แตกอยู่ได้
อาจารย์นะทุกคน
เล่นคนเดียวก็ได้วะ
ให้เรากดตรงนี้
สัตว์
ให้เรากดตรงนี้เนาะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย มันมีคนอยากเอาเสียงเข้าคลิปนะทุกคนอย่าไปสนใจมัน ทุกคนกดเข้าไปตรงนี้เนาะสีฟ้าๆเนี่ย หลังจากนั้น มันก็จะเป็นการดาวน์โหลด ผมโหลดแมปไปแล้วครับทุกคนผมก็แค่สอนโหลดแค่นี้ทุกคนสำหรับใครนะคะก็
ไอ้ สัตว์ ไอ้สัตว์
ให้ไปเอาเข้าตัวเกม
อะไร
Minecraft เอาเองนะทุกคนก็ผมเพราะว่าผมเอาลิงก์เข้าไปในเกมมาเพราะว่าผมโหลดแมปเข้า
หนูได้อยากเข้าหมดนี้
Minecraft แล้วทุกคนโอเคครับทุกคนก็แค่นี้เลยนะคะทุกคนจบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายเย้
กูไม่ได้อยากเข้าหมดนี้มึงบอก ก็บอกกูหน่อยว่าบอกให้กูออกอ่ะ